อันนี้ครับรวมวัฒนกิจมิตติ้งนะครับ มีหลายคนครับอันนี้เพื่อนๆครับในสมาชิก เพื่อนๆในสมาชิกอันนี้พี่ตีครับสุดหล่อครับจอมโหด
สวัสดีครับตามผมได้ไหมครับ
ดีครับ อันนี้คือแสนสวยประจำทีม นี่อีกคนนึงบอกคนเดียวแล้วเขินไอ้คนนึงเสือเมืองใหม่ครับ
ใช่พี่ใหม่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ข้าวเหนียวหมูค่ะ
ไม่เอาครับเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวมีพุงขอบคุณครับ อันนี้กลุ่มสายทุกเชอครับหน้าตาหล่อๆครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เนี่ย
หน้าด่านหน้าด่าน
นี่ครับตามกลุ่มพวกเพื่อนผมครับ อันนี้พวกพี่โอพี่เพียวครับนี่ครับสวัสดีครับ นี่ครับถ่ายก่อนเดี๋ยวไปลงโปรโมทนี่สายทุกเชอครับ
เน่งมาหาเสียงไง
สวัสดีครับ อาเสียงมาลงโปรโมท YouTube
โอ้โหไม่รู้ถือกล้องจะได้เก๊กหล่อ
ตังค์มาเนี่ย เนี่ยลงหมดแล้วเก็บมาหมดเลย นี่ครับ สวัสดีครับพี่นี่เสือเมืองใหม่ครับหน้าตาหล่อทุกคนครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับ นี่ครับมาจากกลุ่มครับ สวัสดีครับพี่ตะลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่บอกใครนะความลับสองคน สวัสดีทุกคนครับที่สุดหล่อที่สวยครับสุดหล่อสวัสดีครับหัวหน้าอันนี้ครับหัวหน้าวัฒนกิจครับ
ครับผมสวัสดีข้าวครับกินข้าว
โอ้ อันนี้ช่างกั้งครับจอมไม่ไหวเอ้ยไม่ใช่จอมผู้ที่หัวลากประจำทีมสายซิ่งครับ
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับช่องตาในไบนะครับ
เลือกตั้งครับสส
กดไลค์สับตะไคร้ใบมะกรูดเลยนะครับ
ไปกันใหญ่แล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคน สวัสดีครับวันนี้สาวสวยสวัสดีครับสาวสวยสวัสดีครับพี่ ครับ อันนี้กลุ่ม ตอนทรายนะครับขาแรงครับ อันนี้ผมไม่ขี่ด้วยนะผมขี่อาทิตย์ละวันผมไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับน้องหนูสวัสดีครับสวัสดีครับเก็บโปรโมทก่อน ไล่ขอบคุณครับโอ้โหของใครเนี่ย อันนี้มันรถเลยเนี่ย ของใครของหนูอ่ะ
ใช่
แต่ โอ้คนนี้ โอ้คนนี้เงินมันหนา โอ้รถสวยมากเลยอ่ะโอ้ผมรู้แล้วทำไมถึงเปลี่ยนโอ้คันนั้นมาประกบดิเองกูต้องเปลี่ยนกูนึกเลย
ดำไหนลุงดำอ่ะ
เออเลยละดี เด็กก็เหลียง
ลุงดำไปไหนอ่ะ
อยู่นู่นเนี่ยอยู่ข้างท้าย
อาจารย์รับไปยัง
มาแล้วมาหมดแล้วเอาผมเก็บโปรโมทไว้ก่อน สวัสดีสองหนุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดหล่อประจำขาแรงลากเลยนะไก่แม็กไล่กันชนกันเลยนะ กลุ่ม ครับ ไอพี่ทัศน์สวัสดีสวัสดีก่อนผมจะเอาไปลงโปรโมทสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสาวสวยประจำซ่อมรถ
เดินนี้เลยรำคาญเดินรำคาญ
พี่พงศ์สวัสดีพี่พงศ์
ไม่ได้รำคาญไม่ได้รำคาญ
ผมรำคาญ
พอก่อน
ผมรำคาญ
อะไรวะเนี่ย
ผมไม่ได้มาจะหมกไล่อ้อยนะวันนั้น
นี่ตัวล่า
ไล่อ้อยนะ
อันนี้ไม่เอาใครนะเวลาใครนะไม่มีเวลาปั่น
ขบวนก็แซง
ไม่มีเวลาปั่นเมื่อเก่าแล้ว
ก็โดนด่าเลยงงเลย
มันไม่มีเวลาเราต่างจังหวัด
เชื่อไหม
ที่เราเต็มที่ก็ปั่น
ก็มันลงเนิน
ได้ช่วงเย็น10 โล
ปั่นอยู่18ปั่นได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้
พร้อมไหม
ถ้าเราออกขวาก็ฉีก
พร้อมไหมมาเดียวเอามา
อันนี้งานปั่น แห่วัฒนกิจนะอย่าไปยิงกันนะไว้พูดห้ามยิง
ไม่รู้ใครเลยกันหลงอ่ะ
หาเสียงหาเสียงปั่นหาเสียงก่อน
เฮ้ยจะเลือกตั้งกันนี้แล้วไม่ใช่เหรอ ไปแม่งแล้ว
พร้อมไหมเดี๋ยวส่งพ่อลงสมัคร
โอ้โหเอาละ
หัวล่าครับ โอเค เดี๋ยวจะเก็บไล่ลงไป
ครับครับ
ผมว่าจำชื่อไม่ถูกแล้วงงเลยรอข้างหลังด้วยนะรอข้างหลัง
ได้ไปเลย
นี่ครับตั้งประธานครับ แล้วผมจะเก็บภาพไปสุดท้ายเลย
โอ้ยใช้ไม่ได้
นี่ครับเพื่อนในกลุ่มครับ แต่ละคนวัฒนกิจ นี่ครับแต่ละคน อันนี้มา meeting รถนะรถ meeting ครับ นี่ครับมีเยอะแยะเลยครับวันนี้100 กว่าชีวิตครับ
กล้องทำไมมันพับไปอย่างนั้นเล่า กล้องทำไมมันพับลงไปข้างหลังแล้วตั้งมันดีๆดิ
อย่าไปบอกใครนะอายเขา
สายลงแล้วกล้องมันอันนี้ตอบให้หน่อยดิ
บอกไม่ได้ เนี่ย แซงเลยแซงเลย แซงผมไปเลย ผมกำลังเก็บทุกคนอยู่ แซงผมไปเลย แซงผมไปเลย
รอแล้วแอบซ้ายครับ
หน้าสวน
สวัสดีครับ
ตอนนั้นงานจากที่แจกอะไร
ไปราชสารแน่เลย
ไปราชสารครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ ไปเลยครับไปเลยครับ มาท่องเที่ยวครับวันนี้ครับนี่แบบเสือเมืองใหม่ก็มา โอ้ยลำโพงมาอีกแล้ว ลำโพงเคลื่อนที่
เสียงลำโพงยังดีอยู่
ดีครับกลุ่มวัฒนกิจครับพี่นรงค์
เสือเมืองใหม่
อะไรหมดยังหมดยัง โอ้ยอะไรขนาดนั้น ข้างหลังหมดยัง
ไฮไลท์ของจริง
นี่ครับทุกคน ไปติดไปเลยผมเก็บภาพอยู่ ไล่จากหัวลงล่างหัวลากแรงมากเลยนะหัวลากอ่ะพี่ผา
Age to age, I feel the call, memory of future dream. You and I, riding the sky, keeping the fire bright from another time and place. I know your name, I know your face, your touch and grace. All of time cannot erase what our hearts remember stays forever on. A song
นี่ ปั่นเสร็จเขา มากินร้านอาหารครับ ทีมวรรธนะกิจเป็นคนเลี้ยง วรรธนะกิจเป็นคนเลี้ยงครับ นี่ ทีม ขอบคุณมากเลย รอด้วยไม่ไหว นี่ครับกลุ่มเพื่อนๆครับ ตะคริวกิน
เป็นไงบ้างเนี่ย
กินสองครั้งแล้วครั้งที่สามไม่มาแล้ว
นั่งลงนั่งลง
โอ้ถ่ายรูปอยู่จะเต็มหัวเลย
เดี๋ยวนะน้ำก่อนน้ำมาเลยนี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้ตะคริวมาเลย
พ่นน้ำให้เดี๋ยวพ่นน้ำเลย
ตะคริวผมกิน
ตอนแรกคนก็ไม่รู้หรอก
มันเป็นสองรอบแล้วรอบที่สามไม่กล้าแล้วกลัวเป็นเหมือนไล่นครชัยไงเลยคุยกับยายเลย
ไปคุยกับยายเลย
ไม่นั่งกินหมากกับยายเลย
จริงๆแล้วตะคริวเนี่ย ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นตะคริวหรือปั่นไม่ไหว
โอ้
ผมไม่ได้ยอมรับ ยางแบน นี่เปิดลมเองหรือเปล่า
ตายเลย
เราก็เลย
อย่างนี้เข้าผมคนเดียวเลยนี่
ปั่นจักรยานเนี่ยมันมีโอ้ยมัน
หลายอย่างเลย
สารพัดพิษ ผมปั่นไม่ไหว
ปล่อยยาง
ปล่อยยางซะ ผมเองเมื่อกี้นี่ก็จาหน้าไม่ขึ้น
อ๋อ
แต่ไม่ขึ้นก็เลยขึ้นรถมา5 กิโล เดี๋ยวนี้คนหนึ่งนะที่เมื่อกี้นี่ไปหาหมอมาเขาบอกว่า
เหลือคนหนึ่ง
ไม่ได้เย็บก็เลยจ่ายค่าถลอก เดี๋ยวต้องไปจ่ายที่เทศบาลยังไงถนนพายุ จ่าย
อ๋อได้
ครับผมขอถ่ายรูป
โอ้ดีได้ไม่หัก
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
มาแล้วเฮ้ยลงสวัสดีครับ ตามพี่แป๊บเดียวสองรอบแล้วรอบที่สามไม่เอาเลย มันนอน ขับรถปลอดภัยนะครับ นี่ไว้ตอน
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
ร้อนมาก
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เจ๊สวัสดีครับ
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา